หมุนอีกหมุนหมุน หมุน หมุนมาเลย เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ลูกนะครับ
โอ้ย เหลือหลายเติบแล้ว
บอกเล็กไม่หมานนะเล็กก็หมานนะ
บ่อร่อย
อันหน่อยได้นี่อันหน่อยได้นี่แรก
บ่ เอ้ามันมึงว่า โยนไปก็ได้ โอ้ฮะ ขี่รถงี้ โอ้โอ้ มันมาเบิ่งเสียกเดียวอีแต่
มาเป็นพันน้ำเลยนะ
เออบ่มันมาเบิ่งเสียกมันเบิ่งบ่เป็น อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมเลยเนี่ย
รุ่นรุ่นรุ่น
แจกเนี่ย
เอ๊ะ
ปลาอะไรวะ
ปลานิ่นนี่เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนู มาอีกแล้ว ฝนตกเละตุ้มเป๊ะ บรรยากาศตอนเช้าตกปลาตกเบ็ด โอ้โอ้แล้วแล้วแล้ว พุ่งมาปันพญานาค
ติดใส่นอนนี่เนาะ มาอย่างก็ผมน้ำออก
ส่องแสงแดดไว้ยะ เอาแล้ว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 
หมุนมันสั่น
เฮ้ย
ติดกลางบ่
พี่ใส่อะยะ ขยายขยาย
จิ๋วจิ๋วเลย
ปลานิ่นบ่วะ โอ้ย
หมุนจิ๋ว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 เลย
ตัวนี้มาตัวนี้ตัวแรก
ติดใส่อันนี้ นั่นหมุนจิ๋วจิ๋วเลย ติดกลางวะ
โอ้ตัวงี้ไง ติดคางตัวนี้ โอ้ติดคาง เอ้า <laughs> โอ้ติดแบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลย
อุ้ยยังไง อ่าติดจังสิวะ
ก้อนหน่อย
ตัวแรกตัวแรก
แบบว่าซี
ติดแบบนี้เลยเหรอ โอ้ติดสามสิ
มันโดนได้ไง
ไอ้ย
เฮ้ยทำไมเลยเนี่ย
รุ่นรุ่นรุ่น
กินแบบเนี่ย
เอ๊ะ
อะไรวะ
ปานนี้นี่เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวหนู มาอีกแล้ว เออ
หนู
มึงถือแต่เทียถือก็นุ่ยตาครับไอ้นี่มันถือกับปากเนี่ย ของเขาถือปากมึงถือนุ่ยตาครับถือไอ้ไอ้บักแอลมัน
นี่ดีสามไรมันสามตัวนี่
มา
ว่ามันสีเขา
เนี่ย สามแล้ว
ปั่น
สามแล้ว
เร็ว ปั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังโยน จุ๋ม มันจะไปไกลไหม ไกลใช่ไหม เนี่ย เอาเร็วเร็ว ถือไว้ยัง
ยังไม่รวมหรอก
ถือปะ หืม หลุด โอ้หลุดแล้ว โอ้ยย้อนหัวตัวฟังไปทางเขาหลุดเอ้ยนุ่ย ย้อนไกลไปนั่น
จับมาจับมา
จับจับจับเอามาไหมแก อีกเดือนโอ้ มาอย่างน้อยมันโอ้มึงนี่ก็ถือไว้เดี๋ยวน้อยมึง
มาดิ
พูดมาแล้ว
มา
โอ้
มา
มีไหมอยู่บ้าน ตัวนี้มี เนี่ย เอา
เฮ้ยกูติดปากแล้วเว้ย
ฮะ
กูติดปากแล้วเว้ยเฮ้ยกูติดปากเลยเฮ้ย
เออ
อะไรเดียว
ของเขาติดปากก็ดิย่า
เฮ้ยกูติดปากเฮ้ย
ของมึงติดด้วยตาครับไอ้ ติดด้วยตาครับไอ้ยังก่อน เออ
บอก
สองตัว
ให้มันถูเลย
เหลือหลังนี้แหละยังไม่ถูกเลยเนี่ย เขาถูกหมดแล้ว ขาด
มาแล้วครับ
ดังปุกเลย โอ้
ได้ไง
หน่วยอีกแล้ว เอาไปลองไปลองเร็วๆ ไปกระชากมาแบบเขาหน่อย อย่าให้เสียนะวันนี้ต้องให้ได้นะ โอ้ยหมุดหมุดหมุด ตัวมันตัวครึ่งโลเอา ตัวน้อยบ่หน่วย แย่มัน
ปาก
ลูกลูกลูก
ปากเงี่ยงเลย
ใครก็บอกย่าโยถือแต่บักเดียว ฟุกหรือเปล่า เออพอแล้ว ทางนี้จริงอ่ะเอ้า อยู่ปะ
อยู่แต่ก็รู้ จ้า
อยู่มั้ง ไปพุ่นแล้ว ไม่รอดเนี่ยทีนี้ไปไกลแล้วปลาถูกแน่เลย โอ้ยสะท้อนแสงเลย
ไม่ได้ขาดแทน
โอ้บอกย่า นำไหนถือชื่ออะไรย่า
ปากแล้วเนาะ
เออตัวนี้แน่นอนอยู่นี่
มีว่ะ yeah
ปากปาก
He said เดือนอะไรตักคนนี้
ไส้เดือนมันกินดี
ไม่ใช่กินแค่เดียวเลยกินกุ้ง
หืม
ไส้เดือนแบบนี้แล้วมันมันดิ
เอาลองดู โอ้ เออหนักไหม เออหนักมีแล้วพูด
เลยมาเลย
หืม ทางมัน เอาขึ้นมาไหมก็ได้ เอาไม่เสียไม่ไม่เสียทีแล้ว ได้ดึงแล้วได้ดึงแล้ว รุดป่ะวะหน่วยได้ป่ะถือป่ะ
โอ้โหมาขนาดนี้เลยรู้สึกจะพด
โอ้มาแบบพญานาคเลย
ขึ้นมาเลยเออ เออขึ้นมาเลยเออเอาถ่ายรูปเอา
อันนี้เออโอ้ถือปากนะ
ถ่ายรูปเลย เอาถ่ายรูปดิ
รุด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 
ถ่ายรูปดิเดี๋ยวเขาถ่ายรูปเอา
เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
ครีเอเตอร์ก็ยกมาเลย เลยเอาครีเอเตอร์
เนี่ย ปลานิ่นใส่ใส่งามๆ
นิ้ว
ไหนขั้นไหน ขั้นหน่อยขึ้นเหยียบฉี่ใช่ไหม เป็นยังไง
หกนิ้วประมาณหกนิ้ว
เออ
ประมาณหกโลครึ่งโล
เอาเอา กระชากตกเลย เออมาเลยมาเลย ลากเอา ปลาไม้ใกล้ก็ลากขึ้นฝั่งเลย ถ้ายกถ้ายกมันจะหลุด ลากลาก หมุนอีกหมุนหมุน หมุน หมุนมาเลย เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ดูนะครับ
โอ้ย ใครใครจะเอาวะนี่
เอาละครับ
เฮ้ย โอ้ยตรงนี้โอ้ยไผไปเอาสองโล
บอกโน่ไม่กินดอกแต่จะเอาไปให้บักนิ้วขาด
เพิ่นเอาวะนั่น โอ้ปลาดุก
จะเอาไปให้บักนิ้วขาดแม่น
<laughs> โอ้ยกยกยกโชว์หน่อยเนี่ย เออ โอ
โลกว่าหนูโน่วางล่างไม่ต้อง
้ ยอดยอดเออ ตัวนี้มาก อีหยัง
ถือถือสิไปเป่าเบ็ด
ฮะ ไม่หยัง
ว่าสิให้พาไปวันจันทร์
เออ ไปเข้าเดียว
ไปเฮียนแม่ใหญ่เนี่ย
อืมไป ไปยัง
ปลาสวาย
โอ้ไปสบาย อีหยัง อีหยัง บ่รู้
ออกมาเม็ดแล้ว
เอาถือเราไปเยอะ โอ้ปุ่น
ตั้งตะโกนได้เลย
เว้ยบ่ต้องซื้อเอาก็ได้ดอก
ปลานิ่นปลานิ่น ปากปลานิ่นเลย
ได้หลายเติบแล้ว
บอกเลยไม่หมานะไม่ต้องหมานะ
บ่อร่อย
หน่อยได้นี่อันหน่อยได้นี่แรก
บ่เอ้าบัดบ่ง่วง ย้อนไปก็ได้ โอ้ฮะ ขี่รถงี้ โอ้มานแล้วมานแล้ว ตัวนี้พี่น้อง ใส่งามๆปลานิล บ่หยังนี่จ้ะ
สามสิบสี่
บ่บ่บ่ทานสิบสี่
พอเดิมเลย
ใส่งามๆพี่น้อง ปลานิลปลาสวายปลาดุกก็มี
ซอยมังกรไม่ซอยนั่น เออไอ้เพชรเกษมเพชรเกษมเมืองใหม่ กองขยะ เรียกกองขยะแหละ
หลาย หลายอยู่สี่ห้าคน เออ
หมู่บ้านอะไรตรงนี้จำไม่ได้แล้ว หมู่บ้านหมู่บ้าน
โอ้ย โอ้ย อันนั้นก็บ่ปิดหน้าลอก มันกระชากอันนั้นตัวเนาะ บ่ นั่นแม่มองหันบ่ปิดแหม มอง
ลอกนะลอกนะลอก
นาลอกกันบ่ปิดเนาะ มันก็ใกล้กระชากอันนั้นบ่ โอ้ย มันหลุดไปล่ะแต่ นาลอกบ่ปิดกระชากอย่างดี อืม เอาเงินให้เราบ่ล่ะ ยังไปหางานบ่ให้เงินโอ้ย ดึงบักแข้งนึง
เรือเรือเรือ
อืม เสียกมันย่อน ตึงมาแต่ มาแต่ โอ้โอ้ มันบ่เบิ่งเสียกเด้ออีแต่
เป็นพันน้ำนั่นน่ะ
เออบ่มันบ่เบิ่งเสียกมันเบิ่งบ่เป็น อะไรเนี่ย นะ
โอ้ยแม่เป็นโรค
ฟุกบ่ ด้วยฟุกบ่ไหน